สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ย ซอกหาเห็ดเบิ้ง ป่า ป่าอนุรักษ์เนาะครับเนาะ ของอุทยานแห่งชาติ เกาะพะงัน มาหาเห็ดครับผมฝนตกช่วงที่แล้วเนาะ แต่ยังไม่เห็นเห็ดพอดอกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นเครื่องไม้ ของอุทยาน ที่ตาไว้ พอกันแล้วครับมึงนึงนี่ บอกว่าเอาเลยเต็มที่หาซองโน้มีบ่สั่น พี่น้องนี่ครับนี่เครื่องไม้ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ของอุทยาน ต้นไม้แต่ต้นใหญ่ครับผมโอ้ โหนะ ว่าเห็นเห็ดก็เห็นต้นไม้ไงนี่ก็ภูมิใจแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ไปหาต่อไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครือเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เป็นเครือใหม่แบบโอ้ศิลปะมากเลย ถึงห้องประเดเห็ดเขาก็ได้เบิ่งแบบนี้นะพี่น้อง มานี่โอ้สุดลมเย็นมากเลยครับต้นไม้เยอะ นี่ครับเห็นบ่เป็นธรรมชาติเฮ็ดขึ้นมาเลย เครือโอ้วนดีครับพี่น้อง เห็นบ่ ไปเอาหาเห็ด ยังไม่เห็นอยู่หรอกครับพี่น้องเอ้ย คือเทื่อจะเป็นนาฝนเนาะมันจิเต็มเลยออกเต็มเลยครับแถวนี้ก็ได้นี่อยู่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นอยู่นี่ นี่ครับเป็นเครื่องไม้ เห็นบ่ เขตอุทยานครับผม ผมก็สิ หาเบิ่งเรื่อยๆเลยครับผมยังไปเห็นอยู่ ไปย่างไปเรื่อยๆนี่ก็ว่าธรรมดาครับบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยคุณ ท้องคนโอบอู้สูงลิบเลย เบิ่ง นี่ครับ ขนาดผู้เดียวครับผมประมาณสองสามคนโอบได้ครับผมต้นนี้ใหญ่ คุณ ใหญ่เลย โอ้โหสุดยอดครับผม ไม่ได้เห็ดดอกผมว่ามือนี้พี่น้องเอ้ย ไปเฮาลุย ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นกันครับผมมันล้มเองครับผม เบิ่งอู้ ย่างในสบายเลยครับผม <laughs> มันงวยเองครับผมงวยลงมาตรงนั้นเนาะ นี่คุณหายเยอะผลครับผม ไปดูเบิ่ง นี่ก็ล่มครับผมล่มคู่เลยต้นน้อย นี่ต้นใหญ่ผมย่างเหยียบเลยครับผมเบิ่ง พี่น้อง ย่างเหยียบได้สบายเลย นี่ก็ผ่านไปเลยครับผม นี่ ต้นใหญ่ครับผมอู้ต้นหนึ่งบักใหญ่ให้กันครับผมสองคนโอบเลยครับผมต้นนึง ครับผมก็มาปล่อยเห็ดเนาะพี่น้องเนาะรู้จะกินได้หรือบ่ได้นี่ครับน้อง ผมว่ากินบ่ได้หรอกครับนี่เห็นบ่ ก็เป็นคล้ายๆเห็ดไอ้นั่นนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่ามันกินบ่ได้นี่มันจะกินได้อยู่บ่พี่น้องแต่ว่ามีห้อยหนอนกินอยู่ครับขามันเนาะ ผมก็บ่เคยกินครับผมก็เลยที่บ่เอาครับผม เห็ดเห็ดยังบ่พี่น้องเอ้ยออกอยู่ออกบ่หลายครับผม อืมคุณอีกเห็นบ่ นั่นครับแม่นนี่เห็นพี่น้อง มีอยู่ครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดหยังเนาะ กินมันก็น่าจะกินได้ครับผม เดี๋ยวผมเก็บไปคนฟูคนรูเนาะ นี่ครับเห็นบ่ดอกนึงนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวผมเก็บไปผู้รูเบิ้งกันครับพี่น้อง มากล้ากินอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็ย่างมาพ่อเห็ดเป็นหมูเห็ดหมูใหญ่เติบได้ครับพี่น้องคน เห็นบ่ยาวไปหอดคน แต่มันเห็ดหยังครับผมกินได้บ่เห็ดไตเบื่อมั้งครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดเบื่อแล้วครับผมเป็นฝูงหมูใหญ่เลยครับผม เห็นเบิดเลยครับนี่ นี่พี่เห็นบ่ นี่ครับ หมูบักใหญ่เลย ใช่เป็นเห็ดเบื่อแล้วครับผมเห็นเบิดเลย ถ้ามันเห็ดกินเนาะในหมูนี่ก็คือพ่อแกงเลยครับผมนี่ นี่ฝูงนี่ นี่ครับ พอแต่เห็ดเบื่อผมไม่มีเห็ดกินครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ไม่เจอเห็ดลักษณะนี้เนาะครับผมว่าเป็นเห็ดขอนขาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บไปคือเจ้าเบิงผมว่ามันกินได้แล้วครับผม ออกตามขอนไม้นะครับผม นี่ครับผมว่าเป็นเห็ดขอนขาวนะครับผมคุณที่คุณก็มีครับผม เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองเก็บใส่ถุงไปเพิ่นเบิ้งครับผมว่ามันกินได้บ่เนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่ชำนาญเรื่องเห็ดครับผม <laughs> เอาเก็บครับผม เดี๋ยวผมก็มาเจออีกดอกนึงครับผมบ่รู้ว่าเห็ดหยังคือกันครับพี่น้อง นี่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  นี่ครับ อุ้ย เออ ไข่ เห็ดละโงกเหรอครับผมไข่เห็ดเห็ดละโงกครับผม บ่แม่นหรอกครับ เห็ดละโงกหรือเห็ดกระเปียงบ่จักครับผม น่าจะเป็นเห็ดละโงกครับพี่น้องเพราะว่ามีเบ้าอยู่ครับผมเบ้าตีนเนาะนี่ดิ นี่พี่น้องเป็นเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกแต่ว่าดอกไม่ใหญ่ครับผม เห็ดละโงก ออกห่างๆครับผมออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย ออกบ่หลายครับผม ออกแล้วครับผม แต่มันเห็นยังบ่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ เห็ดยังครับนี่พี่น้อง โอ้น่าจะเป็นเห็ดเบื่อนะมั้งนี่ครับผมนี่เนาะ ผมว่าเป็นเห็ดเบื่อแน่นอนเลยครับผมลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ดมมันครับ อู้แม่นแน่นอนเลยครับผมกินกินบ่ได้เลยครับผมเห็ดเบื่อครับผม <laughs> กินฉุนขึ้นมาเลยครับผม อือหือฉุนมากครับผม กินบ่ได้ครับผม <laughs> อู้เป็นแต่มีอยู่ครับแต่ว่าหางบัวมีพี่น้องเลย พี่น้องดอกนึงครับผม ยักมันเห็ดยังครับผมนี่ นี่ เอออันนี้น่าจะเป็นเห็ดกินได้ครับผมเห็ดข่าครับผมนี่ อืมนี่นี่พี่น้องนี่ น่าจะเป็นเห็ดข่าหรือเห็ดเอียงประมาณนั้นน่าจะกินได้ครับผมดอกนี้ อืมมันกินน่าจะกินได้ครับผม อืม พอดอกนึงแล้วครับผมอยู่นี่นี่บนนอกพี่น้องเอ้ย ลองหาก่อนคือขึ้นเป็นดอกเป็นดอกสิพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นเป็นหมู่นะครับผม อืม หาหมู่เพิ่นบ่มีครับผม หลังจากผมพ้อเห็ดแล้วผมก็ย่างลงมาเจอธารน้ำตกเนาะครับเนาะ พี่น้องได้ยินเสียงน้ำตกนี่ครับ น้ำตก เล็กๆเนาะ เป็นธารน้ำครับผม โอ้เป็นแต่มีปลาครับพี่น้องเป็นแต่มีปลามีปูอยู่ เดี๋ยวผมจะเอ่อมื้อใดว่างๆเนาะผมสิลองมาใส่ลองเบิ่งครับผม แต่ว่าผมมาเทื่อนึงเนาะช่วงนั้น น้ำนี่แบบลงมาแบบพุ่นนี่ครับผมขึ้นฮอดพุ่นนี่ แต่เวลาฝนตกหนักๆเนาะ แต่เขามาใส่ตุ่มเขาก็ต้องเบิ่งอากาศดีๆครับผม แต่ถึง ฤดูพายุเข้าครับผมเขามาใส่นี่ปุ๊บ ตุ่มเขาสิหายไปเลยครับผม แต่มีอยู่ครับผมคุณ ผมยางมาสักพักหนึงครับผมผมมาพ้อเห็ดอีกแล้วครับพี่น้อง จะกินได้บ่ได้คือกันครับผม โอ้ หน่วงเอ้ยมิ เห็ดเบื่อครับผม โอ้เห็ดเบื่อออกดีขนาดครับผมแต่เห็ดกินยังบ่ออกเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่ะเป็นตะออกขนาดเลยครับผมแต่ว่าผมบ่ออก ครับ ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับผม อืม จะมีครับแต่ออกครับพี่น้องเอ้ย ไปย่างไปเรื่อยๆครับผม จักสิได้บ่บ่ได้บ่ครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องนี่จะเห็ดเบื่อ โอ้คุณ ออกเต็มเลยครับเห็ดเบื่อพี่น้องเอ้ย อืมครับ เห็ดเบื่อเอ้าก็มีฮอยกินอยู่ครับนี่ คือว่ามัน เบื่อแล้วครับผมแบบนี้กินไม่ได้แล้วครับผม อืม คุณ ดมมึงฉิวเลยครับผมกินไม่ได้ครับผมพี่น้อง โอ้มีแต่เห็ดเบื่อนี่เนื้อแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแล้วครับมีแต่เห็ดเบื่อออกครับผม เห็ดกินยังบ่ออกอยู่ ไปกลับบ้านดีกว่าครับผม